สวัสดีครับ วันนี้ผมขอมาแนะนำ WIFI REAPEATER นะครับ ถ้าบ้านโรงแรมตึกอาคารห้องไหนชั้นไหนสัญญาณ WIFI มาไม่ถึงขอแนะนำเลยนะครับ เครื่องขยายสัญญาณ WIFI REAPEATER เครื่องนี้นะครับ จะทำให้สัญญาณ WIFI บ้านของคุณนะครับ ไกลและทั่วถึงทะลุกำแพงทุกห้องเลยนะครับ ครอบคลุมทุกชั้นจากชั้น 1 สู่ชั้น 2 จากชั้น 2 สู่ชั้น 3 นะครับ จนถึงหน้าบ้านและหลังบ้านเลยนะครับ test speed ให้เห็นกันจะชัดเลยนะครับ ว่าก่อนใช้หลังใช้ความเร็วเน็ตต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ นี่ครับดูครับก่อนใช้ไม่ถึง 2 ขีดนะครับ แต่หลังใช้ทะลุเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่า Noteobook นะครับ ใช้กับสัญญาณนี้ได้หมดเลยนะครับ ใช้งานง่ายมากเพียงแค่เสียบปลั๊กและตั้งค่า เมื่อได้สินค้าแล้วนะครับ สามารถ add ไลน์ขอคลิปสอนการตั้งค่าแบบง่ายๆได้เลยครับ ช่วงนี้ราคาโปรโมชั่นด้วยนะครับ 1 ชิ้น 690 บาทนะครับ แต่ 2 ชิ้น 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ รับประกัน 1 ปีด้วยครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ สนใจสั่งซื้อคลิกลิงก์เว็บหรือทัก inbox เพจมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ